นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอสวัสดีแล้วก็ขอบคุณผู้ติดตามนะคะ ที่มาติดตามกันนะคะ ทั้ง สี่ร้อย กว่านะคะ ตอนนี้นะคะ ในเวลา สิบเอ็ด อาทิตย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ แล้วก็ได้เวลารับชมนะคะ หกร้อย ชั่วโมงพร้อมกันนะคะ ในเวลา สิบเอ็ด อาทิตย์นะคะ ขอบคุณมากๆเลยนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ วิธีการหาผู้ติดตามก็เหมือนเดิมนะคะ ช่วงที่เคยบอกไปแล้วเมื่อคลิปก่อนหน้านู้นนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ไปเยี่ยมเพื่อนบ้านเคาะบ้านนู้นบ้านนี้นะคะ แล้วก็มีใครที่เข้าไปไลฟ์นะคะ มีไลฟ์เราก็เข้าไปทักไปเยี่ยมชมกันนะคะ ก็ไปเจอเพื่อนใหม่ๆก็ทักทายกันดู support กันนะคะ ประมาณนั้นนะคะ ส่วนมากหลังๆมานี่ก็จะเข้าไลฟ์บ่อยๆ ไปเจอเพื่อนใหม่ๆ ก็ไปทักกันที่ไลฟ์ที่บ้านนู้นบ้านนี้นะคะก็เพื่อนๆก็มีน้ำจิตน้ำใจนะคะ มาทักที่บ้านของเรานะคะ ก็ได้ผู้ติดตามเพิ่มมานะคะ ลูกเรือนะคะ ก็ทำมานะคะ ก็สองเดือนกว่าๆนะคะ ที่ได้มาก็สิบเอ็ดอาทิตย์นะคะ ทั้งชั่วโมงการรับชมก็เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็ผู้ติดตามก็เพิ่มขึ้นนะคะ แล้วก็มาไลฟ์สดเกือบทุกวันนะคะ ไลฟ์สดยาวนะคะ วันละห้าชั่วโมงนะคะ บางวันก็ไปไลฟ์สองรอบนะคะ ช่วงเย็นด้วยนะคะ เป็นสิบชั่วโมงนะคะ แต่ไอตัวสิบชั่วโมงนี้ไม่ได้ไลฟ์ทุกวันนะคะ ไลฟ์เป็นบางวันถ้าไม่เหนื่อยมาก ก็ไลฟ์ช่วงที่สองอีกนะคะ แต่ว่าจะมาเน้นช่วงเช้านะคะ ช่วงเช้าไลฟ์ไปห้าชั่วโมงนะคะ ไลฟ์ไปก็ไม่ได้นั่งอยู่หน้าจอทั้งห้าชั่วโมงนะคะ เดินไปทำนู่นทำนี่บ้างนะคะ ทำงานบ้างนะคะ ก็ปล่อยไลฟ์ไปยาวไปอย่างนั้นนะคะ แต่ว่าก่อนที่จะจบไลฟ์ก็จะมานั่งคุยก่อนนะคะ ก่อนที่จะมาจบไลฟ์นะคะ อาจจะหนึ่งชั่วโมงก่อนจบไลฟ์หรือว่าครึ่งชั่วโมงก่อนจบไลฟ์อันนี้ก็แล้วแต่โอกาสนะคะ ในการกรณีว่าไลฟ์ยาวนะคะ ก็เหมือนเดิมนะคะ ก็มาแชร์ประสบการณ์ให้เพื่อนๆยูทูบเบอร์มือใหม่เช่นกันกับช่อง RaneeEP นะคะ ให้รับทราบนะคะ ส่วนคนไหนที่มีประสบการณ์ดีๆ ก็มาแนะนำกันได้นะคะ คอมเมนต์ไว้ใต้คลิปนะคะ ก็จะไปอ่านไปอะไรนะคะ ขอบคุณทุกท่านนะคะ ที่มาเป็นกำลังใจนะคะ มาติดตามรับชมเป็นกำลังใจนะคะ แล้วก็มาฟังในคลิปนี้นะคะ ขอให้ทุกท่านประสบความสำเร็จนะคะ คนไหนที่ผ่านแล้วก็ให้ปังๆนะคะ ยอดวิวยอดเหรียญเยอะๆนะคะ ส่วนท่านใดที่ยังไม่ผ่านนะคะ ก็ขอให้อย่าท้อนะคะ ทำไปเรื่อยๆนะคะ จับมือกันไปนะคะ เป็นกำลังใจให้กันและกันแบบนี้นะคะสำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอจบไว้เพียงเท่านี้นะคะ ก่อนอื่นก็ต้องขอขอบคุณอีกรอบนะคะสำหรับ